สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 32%โดยเฉพาะในช่วงกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น กิจกรรมสงครามจับแมลง กิจกรรมส่งดอกไม้ หรือว่าอีเวนท์ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจ ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่น flash sale ราคาพิเศษมาให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ต้องระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เรามาลุยต่อในดันเจี้ยนเนื้อเรื่องศึกรังมังกรระดับฮีโร่ในด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 กันดีกว่านะครับ ซึ่งทั้ง 2 ด่านนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเล่นยากพอสมควรเลยนะ แต่ว่าผมก็ได้พยายามหาวิธีการเล่นที่ง่ายที่สุดมาแนะนำให้กับทุกคนแล้วนะครับ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับดันเจี้ยนเนื้อเรื่องศึกรังมังกรระดับฮีโร่ในด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 ผมได้ลองไปหาข้อมูลจากทั้งยูทูบเบอร์คนไทย แล้วก็ยูทูบเบอร์ของเวียดนามมาหลายช่องเลยนะ ผลปรากฏว่าลองไปทำตามดูแล้ว แต่ก็ยังค่อนข้างสับสนอยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมก็เลยลองเอามาปรับเปลี่ยนในแบบฉบับของผม เพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่ได้เข้ามารับชมเนี่ยสามารถเอาไปทำตามได้ง่ายที่สุดนะ แต่ว่าในดันเจี้ยนระดับฮีโร่นะครับตัวละครของเราก็ต้องมี damage ที่แรงในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่อย่างนั้นการที่จะเก็บให้ได้ครบ 3 ดาวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับในด่านที่ 3 นะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเก็บ 3 ดาวให้ครบเนี่ยก็ไม่ยากมากจนเกินไปนะ เหมือนกับในดันเจี้ยนระดับทั่วไปเลย นั่นก็คือเราจะต้องทำลายประตูลาวาให้พังให้ได้ทันภายในจำนวน 8 รอบนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าในบางรอบเราจะต้องทำการปรับองศาแบบรวดเร็ว เพื่อให้เราเนี่ยยิงไปโดนปุ่มสวิตช์ที่เราต้องการนะครับ และในด่านนี้นะครับทุกครั้งที่เราโจมตีใส่ปุ่มสวิตช์1ครั้งเนี่ยเราก็จะโดน damage สะท้อนกลับมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวละครของเราก็ต้องมีพลังชีวิตที่เยอะในระดับหนึ่งด้วยนะครับ และสำหรับไอเทมที่ผมแนะนำให้เอาเข้าไปนะครับก็จะเป็นไอเทมยาเพิ่มเลือดแบบเดี่ยว แล้วก็จะเป็นไอเทมยาเพิ่มเลือดแบบหมู่นะครับ อย่างว่าแหละนะครับเราเนี่ยต้องพยายามทำเลือดให้ได้เหลือเยอะๆเข้าไว้เนาะเอาละและในเมื่อเราเตรียมไอเทมทุกอย่างพร้อมแล้วก็เข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับหลังจากที่ตัวละครของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในดันเจี้ยนแล้วนะครับก็จะสังเกตเห็นได้เลยเนาะว่ารูปแบบของดันเจี้ยนเนี่ยจะเหมือนกับในระดับทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับในรอบแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราปรับมุมไปที่ 55 องศา กดไอเทมเครื่องบินจรวดแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณ 48 นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยก็จะบินไปอยู่บนรถรางคันสุดท้ายพอดีเลยนะ โอเคนะครับ ต่อมาในรอบที่2นะครับ น่าจะยากที่สุดแล้วแหละ ให้เรานะครับปรับลดองศาดูก่อนนะว่าสามารถปรับได้ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่เนาะ อย่างน้อยควรจะอยู่ที่-4 องศานะครับ แล้วก็ปรับคืนมาที่ 20 องศานะครับ กด skill +2 +2 เนาะ ยิงไปด้วยความแรงประมาณ 95 นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับผมหลังจากที่เรายิงลูกแรกไปแล้วเนี่ยให้เราปรับองศามาที่ 15 องศานะ จากนั้นก็ปรับมาที่ 1 องศาจำนวน 2 นัดเนาะ แล้วก็ลูกสุดท้ายเนี่ยให้ปรับมาที่-4 องศานะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าเรานะครับสามารถปรับองศาได้ถูกต้องเนี่ยวงจรไฟฟ้านะครับก็จะทำการสลับปืนใหญ่นะครับออกมาให้เราเพื่อที่จะพร้อมใช้งานใน turn ต่อไปเนาะนี่นะครับผมถ้าปืนใหญ่สลับกลับมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ โอเค ต่อมาในรอบที่3นะครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับปรับองศานะครับไปที่ประมาณ-7 องศานะ เหตุผลที่เราควรจะต้องปั๊มเลือดนะครับผมนั่นก็เพราะว่าทุกครั้งที่เรายิงเนี่ยเรานะครับจะเสียเลือดด้วยนะ นี่นะครับหลังจากที่เราปรับไปที่ประมาณ-7 องศาได้แล้วเนี่ยก็ยิงไปด้วยความแรง 100% ได้เลยนะครับผมกระสุนเนี่ยก็จะยิงมาโดนปุ่มที่อยู่ล่างสุดนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเรายิง1นัดเนี่ยเราก็จะเสียเลือด1ครั้งเนาะหลังจากนั้นนะครับผมกระสุนปืนน้ำแข็งเนี่ยก็จะถูกสลับกลับมานะครับแล้วก็ถูกยิงออกไปเพื่อทำการแช่แข็งลาวานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยลาวาของเราก็ถูกทำการแช่แข็งเป็นที่เรียบร้อยนะต่อมาใน turn ที่4นะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตแบบหมู่เนาะกด item เครื่องบินจรวดนะครับตั้งมุมไปที่55องศาแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงนะครับมากกว่าที่ระบบแนะนำประมาณ 2-3 ขีดนะครับผมแล้วตัวละครของเราเนี่ยก็จะกลับมาอยู่บนรถรางคันสุดท้ายเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับต่อมานะครับมาถึงในรอบนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับขยับตัวละครนะครับปรับองศานะครับให้ได้7องศาเนาะแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณ80นะครับกระสุนของเราเนี่ยก็จะยิงไปโดนปุ่มที่อยู่2ปุ่มตรงกลางนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเนี่ยผ่านรอบที่2มาได้แล้วเนี่ยผมว่ารอบต่อๆไปเนี่ยเล่นง่ายแล้วนะครับผม โอเคนะตอนนี้รถรางก็เลื่อนลงมาอีกแล้วนะครับพอมาถึงในรอบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับกด skill +2นะครับผมตั้งมุมไปที่ประมาณ12องศานะแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงประมาณ95เนาะกระสุนของเราเนี่ยก็จะไปโดนปุ่มอันที่2นะครับนับจากด้านล่างนะนี่แบบนี้เลยยิงไปจำนวน3นัดนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องทำในรอบสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะก็คือให้เราเนี่ยทำการยิงไปยังปุ่มที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับก็ให้เราเนาะขยับตัวละครนะครับจะตั้งมุมองศาเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าปุ่มมันอยู่ใกล้เรานิดเดียวเองจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการยิงไปที่ปุ่มที่อยู่ด้านล่างสุดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมกระสุนปืนใหญ่ของเรานะครับ ก็เตรียมพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ นี่กระสุนปืนใหญ่ของเราสลับมาแล้วนะครับผมวงจรไฟฟ้านะก็เตรียมยิงโอเค ตอนนี้กระสุนปืนใหญ่นะครับทำการยิงทลายประตูลาวาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วตัวละครของเรานะครับ ก็จะสามารถผ่านเข้าประตูไปได้อย่างปลอดภัยนะ และเรานะครับก็จะสามารถผ่าน dungeon เนื้อเรื่องศึกรังมังกรระดับฮีโร่ในด่านที่ 3 แบบเก็บครบ 3 ดาวได้แล้วนะครับ ถามว่ายากไหมผมว่ามันก็จะยากแค่รอบที่ 2 อย่างเดียวเองนะ ซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ยก็สบายๆเลยนะครับผม เอาละครับ เรามาต่อกันที่ dungeon ที่ 4 เลยแล้วกันนะ และสำหรับวิธีการเล่นใน dungeon นี้ก็ไม่ยากมากนะครับ เพียงแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะต้องมี damage ที่รุนแรงในระดับหนึ่งเลยนะ ผมแนะนำว่าอาวุธที่ใช้งานเนี่ยควรจะตีบวกอย่างน้อยที่ระดับบวก 9 ขึ้นไป แต่ถ้าบวก 10 ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนพลังโจมตีหรือว่าค่า Attack เนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ขึ้นไปเลยนะ ไม่อย่างนั้นเราจะลดพลังชีวิตของบอสกอบลินได้ไม่ถึง 50% นะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเก็บ 3 ดาวในด่านนี้ก็คือ เราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสกอบลินให้ได้ทันภายใน 36 รอบ และสำหรับไอเทมที่ผมแนะนำให้เอาเข้าไปนะครับก็จะเป็นยาเพิ่มเลือดกับไอเทมแช่แข็งนะ เอาละและในเมื่อเราเตรียมไอเทมทุกอย่างพร้อมแล้วก็เข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วนะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเหมือนกับในระดับทั่วไปเลยนะครับลุงโทนี่เนี่ยก็จะโดนบอสกอบลินนะครับผมทำการโจมตีปิวกระเด็นไปเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ นี่นะครับลุงโทนี่ก็กระเด็นไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้นนะครับผม เอาละครับพอมาถึงรอบแรกนะครับผมบอสกอบลินเนี่ยก็จะทำการยกแขนนะ เพื่อที่ turn ต่อไปเนี่ยบอสกอบลินจะทำการวิ่งเข้ามาโจมตีใส่เราเนาะก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยเดินมาบริเวณเนินตรงอันที่2นะจากนั้นก็กดข้ามได้เลยนะครับผมนี่นะครับบอสกอบลินก็ทำการวิ่งเข้ามาโจมตีเราแต่ว่าระยะไม่ถึงนะ ตอนนี้นะครับพอเข้าสู่รอบที่2เนี่ยก็ให้เรากดข้ามเหมือนเดิมเนาะเราก็จะโดนบอสกอบลินโจมตี1ครั้งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพลังชีวิตเราเพียงพออยู่แล้วเนาะต่อมานะครับในรอบที่3เนี่ยผมแนะนำว่าให้เรานะครับเดินมาจนพลังงานหมดได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็หันหลังกลับเนาะแล้วก็ตั้งมุมนะครับประมาณ 50 หรือ 55 องศาก็ได้นะแล้วก็ยิงไปด้วยความแรงตามที่ตัวเกมกำหนดมาเลยเพื่อที่เราเนี่ยจะยิงโดนถุงผ้านะครับจากนั้นเนี่ยถุงผ้าก็จะหล่นมาใส่บอสกอบลินเนาะสังเกตตรงดวงไฟที่แขนของบอสนะครับจะเป็นมีแสงสีม่วงเนาะก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับผมนี่นะครับพอมาถึงในรอบนี้นะครับให้เรานะครับกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็เดินมาจนพลังงานหมดได้เลยนะจากนั้นก็กดข้ามนะครับ นี่บอสกอบลินนะครับก็ทำการยกแขนขึ้นมาแล้วเพื่อที่ turn ต่อไปเนี่ยบอสกอบลินก็จะวิ่งมาโจมตีใส่เรานะครับนี่นะครับในรอบนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับเดินมาบริเวณเนินตรงปากของมังกรนะจากนั้นก็กดข้ามได้เลยนะครับผมบอสกอบลินก็จะวิ่งมาโจมตีเราแต่ว่าระยะไม่ถึงนะ โอเคนะครับพอมาถึงในรอบนี้เนี่ยก็ให้เรานะครับกดไอเทมลูกแก้วนะครับจากนั้นก็ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้เลยบอสกอบลินนะครับก็จะวิ่งเข้ามาโจมตีเรานะแล้วมังกรนะครับผมก็จะทำการคำรามใส่บอสกอบลินนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยโล่เกราะของบอสกอบลินหายไปแล้วนะครับเราสามารถโจมตีบอสกอบลินได้แล้วนะแต่ว่าในรอบนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เรานะครับเดินมานะครับผมออกห่างจากบอสกอบลินนะครับแล้วก็กดไอเทมเครื่องบินจรวดจากนั้นเนี่ยก็กดยิงด้วยความแรงประมาณสัก 37-40 นะครับผมให้เราเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณเนินอันนี้นะครับก็ระยะกำลังโอเคเลยนะ นี่นะครับต่อมานะครับใน turn นี้เนี่ยก็ให้เรานะครับตั้งมุมประมาณสัก 20-22 องศาเนาะกด skill บวก2 power max ถ้ามีท่าไม้ตายก็กดใช้งานไปด้วยนะครับแล้วก็ทำการโจมตีใส่บอสกอบลินได้เลยนะครับผมซึ่งเงื่อนไขในการผ่าน dungeon นี้แบบ 3 ดาวเนี่ยเราจะต้องฆ่าบอสกอบลินให้ได้นะครับและบอสกอบลินเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรจะโจมตีจนพลังชีวิตของบอสเนี่ยเหลือต่ำกว่า 50% นะครับผมเพื่อที่มังกรเนี่ยเวลาโจมตีบอสกอบลินจะได้ตายในทันทีเนาะนี่นะครับพอมาถึงรอบนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยกดไอเทมบวก2 power max แล้วก็ทำการโจมตีใส่บอสกอบลินได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมมันก็โจมตีแรงในระดับหนึ่งแล้วนะก็เลยค่อนข้างเล่นสบายๆนะครับ นี่นะครับบอสกอบลินก็ทำการวิ่งมาหาเราอีกแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจเนาะในรอบนี้นะครับก็กดเหมือนเดิมเลยบวก2นะครับ power max แล้วก็ทำการโจมตีใส่บอสกอบลินได้เลยนะครับและบอสกอบลินเนี่ยก็จะทำการยกแขนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ turn ต่อไปเนี่ยบอสจะพุ่งมาหาเราเนาะ โอเคนะครับพอมาถึงรอบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เรานะครับกดใช้งานไอเทมแช่แข็งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการแช่แข็งตัวเองได้เลยนี่นะครับผมตอนนี้เนี่ยบอสกอบลินก็มาทำการโจมตีใส่เรานะครับแต่ว่าเราไม่โดน damage อะไรนะเพราะว่าเราใช้ skill แช่แข็งตัวเองนั่นเองนะครับผมทำให้เราไม่โดน damage เนาะ นี่นะครับพอมาถึงในรอบนี้นะครับก็ให้เรากดฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแล้วก็กดบินนะครับผมตั้งมุมไปที่30องศายิงไปตามที่ตัวเกมแนะนำได้เลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่ตรงบริเวณใต้เท้าของบอสมังกรแล้วนะก็ให้เรานะครับเดินกลับมานิดนึงนะครับผม นี่จากนั้นก็ทำการโจมตีใส่บอสกอบลินไปได้เลยนะครับก็สบายๆนะครับผมโอ้ผมยิงเกือบไม่ถึงเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้พลังชีวิตของบอสกอบลินนะครับก็เหลือประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยควรจะต้องลดเลือดของบอสให้ได้ประมาณต่ำกว่า 50% นะ นี่นะครับพอมาถึง turn นี้ก็ทำการโจมตีได้เลยนะครับผมกดบวก2 power max นะแล้วก็ทำการโจมตีใส่บอสไปได้เลยนะครับนี่นะครับตอนนี้พลังชีวิตของบอสกอบลินก็เหลือต่ำกว่า 50% แล้วนะก็สบายๆนะครับผมนี่นะครับในรอบนี้เนี่ยบอสก็จะทำการยกแขนขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าเลือดบอสมันต่ำกว่า 50% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมจะกดไอเทมแช่แข็งนะครับแล้วก็ทำการแช่แข็งใส่ตัวเองนะ นี่นะครับบอสกอบลินก็จะทำการพุ่งเข้ามาโจมตีเรานะครับผมนี่นะครับนี่โจมตีแบบต่อเนื่องเลยนะครับแต่ว่าเรามีไอเทมแช่แข็งก็สบายๆเนาะหลังจากนั้นนะครับบอสมังกรเนี่ยก็จะทำการโจมตีใส่บอสกอบลินจนตายนะครับนี่นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะผ่าน dungeon ศึกรังมังกรระดับฮีโร่ในด่านที่ 4 แบบเก็บครบ 3 ดาวได้แล้วนะครับซึ่งถามว่ายากไหมเนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่าถ้า damage เราถึงเนี่ยมันก็เล่นได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้า damage เราไม่เพียงพอที่จะลดพลังชีวิตของบอสลงได้ต่ำกว่า 50% เนี่ยโอกาสที่จะเก็บได้ 3 ดาวมันก็น้อยลงนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่น dungeon เนื้อเรื่องศึกรังมังกรระดับฮีโร่ในด่านที่ 3 แล้วก็ด่านที่ 4 แบบเก็บครบ 3 ดาว ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า damage ของตัวละครเราก็ต้องแรงในระดับหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะในด่านที่ 4 ที่เราเนี่ยจะต้องลดเลือดของบอสกอบลินให้ได้ต่ำกว่า 50% ไม่อย่างนั้นเวลาที่บอสมังกรช่วยตีบอสกอบลินจะไม่ตายและเราเนี่ยก็จะอด 3 ดาวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครนะครับที่ยังเล่นไม่ผ่านผมแนะนำว่าให้ไปปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นกว่าเดิมก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเก็บให้ครบ 3 ดาวในภายหลังก็ได้และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม